อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator กันอีกเช่นเคยนะทุกคนเออ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
นะคะอันนี้อันนี้
อ่ะใช่แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเสียงเบาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาดึกมากแล้วเนาะประมาณห้าทุ่มได้นั่นเองทางเกม Anime Fighter Simulator ก็ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เลยเป็นเกาะใหม่นั่นเอง Seven Crimes Island นั่นเองหรือว่า เจ็ด บาปนั่นเองคุณผู้ชม เอออ่ะโอเค แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำการปลดล็อกในส่วนของไอ้เจ้าโลกใหม่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตก่อนละกันเนาะอัปเดตครั้งที่ สิบ นั่นเองคุณผู้ชมนี่ อ่ะไหนดูซิ Uh, the Seven Crime Island is being attacked by the Spawn. Head over there to take them out. Need a little extra help? Check out the incubator in Slayer Corps นั่นเอง โอเคมันจะเหมือนมีในส่วนของตัวที่มาจากใน Slayer Corps ด้วยเหรอ อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจนะเดี๋ยวเราต้องมาอ่านในส่วนของรายละเอียดสักเล็กๆน้อยๆแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมอืมเหมือนไอ้ตรงตรงเนี้ยทุกคนที่เราได้ทำการพูดไปนะมันเขาบอกว่าไอ้เจ้าเกาะเจ็ดบาปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีอ่าในส่วนของแบบว่าตัวใหม่นั่นเองนะ เราสามารถไปลองได้นั่นเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนให้เราเนี่ยไปทำการดูในส่วนของตู้ฟักไข่อืมโซนตรวจสอบตู้ฟักไข่ในด่าน Slayer Corps จะเป็นในส่วนของด่านดาบพิฆาตอสูรอันนี้ค่อยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนั่นเอง โอเคแต่ก่อนอื่นมาสรุปอัปเดต log อันนี้ก่อนละกันหลักๆ New Island Seven Crimes Island นั่นเองเนาะเกาะใหม่เกาะ Seven Crimes Island หรือว่าเกาะเจ็ดบาปนั่นเองอืม sixteen new fighters บวกสอง new mounts นั่นเองจะมี สิบหก ตัวละครใหม่ แล้วก็มีในส่วนของไอ้เจ้าสัตว์ขี่ในสองอย่างเลยเหรอ อุ้ย โอเคนะ Incubator in Slayer Corps นั่นเองอ่าศูนย์บ่มเพาะในด่านดาบพิฆาตอสูร New Chimera Star in Chimera Island เอ๊ะ Chimera Star ใหม่ในเกาะ Chimera เหรอ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่า Hunter x Hunter นะ อุ้ย มันคืออะไรอะ Boost Pausing replaces by Inventory Boost นั่นเอง ไอ้เจ้าตรงที่ Boost หยุดเนี่ย จะไปแทนที่ตรงโดย Inventory Boost เหรอ จะอยู่ในตรงช่องเก็บกระเป๋า Boost ไหนดูซิ น่าจะอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที หรือว่าอยู่ในนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ เออ โอเค Level cap increases to one hundred seventy-five นั่นเอง เลเวลสูงสุดของตัวละครจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนั่นเอง New Passive บวก Some Rebalance นั่นเอง ก็จะมีในส่วนของ Passive ใหม่นั่นเอง แล้วก็การปรับสมดุลบางส่วน และสุดท้ายคือการ Bug Fixes Improvements แล้วก็ New Upgrades จะมีในส่วนของการแก้ไขข้อผิดพลาดปรับปรุง แล้วก็การอัปเกรดใหม่นั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองลงดูซิว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเอง อ้าว แฟนตื่นมาพอดีเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> แป๊บนึงนะทุกคน
Two thousand years later.
โอเคทุกคนแฟนก็มาพอดีเลยนั่นเองนะคะ โอเคอ่าเดี๋ยวเราดูในส่วนของไปดูด่าน demon กันโอเคค่ะไปแฟนพาบอกว่าให้เราไปลองไปดูในส่วนของด่านด่านพิฆาตอสูรนั่นเองเนาะคุณผู้ชม เราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะคุณผู้ชม เออไหนดูซิ อยู่ไหนนะ Slayer Corps โอเค ไหนดูซิไหนดูซิ นี่ไง Incubator มันเป็นที่ฟักไข่นั่นเองนะคะ โอ้โห แล้วคือเน็ตกากมากคุณผู้ชม โอ้พระเจ้าช่วย Oh my gosh เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการเปลี่ยนเน็ตสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคทุกคนมากลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นี่จะเป็นในส่วนของหน้าตู้ฟักไข่นั่นเองนะคะ ไหนดูซิ Gain one level for each day you leave your fighter in the incubator อ๋อ เราจะได้รับในส่วนของเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะทีละหนึ่งเลเวลนั่นเองเนาะตามแต่ละวันนั่นเองโดยการที่เราทิ้งในส่วนของตัว fighter นั่นเองเลือกตัวไหนก็ได้อ่าโอเค อันนี้ก็เหมือนจะต้องระบุเวลา เอ้ย ระบุวันนะว่าจะเอากี่วันอะไรประมาณนี้เนาะ เออ เหมือนเป็นระบบอ่าฟักไข่นั่นเอง แล้วก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี น่าจะได้รับในส่วนของไอ้พวก damage เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเอง เลเวลเยอะขึ้นนั่นเอง เออ โอเค อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมามากเลยนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค อ่า อันนี้ก็ Incubator in Slayer Corps เช็คไปแล้วใน Chimera Star in Chimera Island Chimera Star เหรอ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด่าน Hunter x Hunter ดูสิทุกคน อุ้ย อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นตามจุดสำคัญนะว่ามันมีอะไรบ้าง เอ้ย ดีอยู่ ดีอยู่นะ อันนี้อันนี้จะเป็นการลงดัน อันนี้จะเป็นในส่วนของการสุ่ม passive อันนี้เป็นระบบสุ่มฟักไข่นะคุณผู้ชม อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้เลยจริงด้วย มันจะเป็นตัวที่อ่าเอามาสุ่มด้วย Robux นั่นเองคุณผู้ชมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเองเนาะต่อครั้งหนึ่งนั่นเองคุณผู้ชม โอเค มาอ่าอัปเดตก็ไหนดูซิเช็คไปแล้ว boost pausing replaces by inventory boost ไหนดูซิมันน่าจะอยู่ในช่องกระเป๋า inventory ใช่ไหมอืมอ๋อโอเค มันเป็นอย่างนี้เลย เราสามารถ อ๋อ เจ๋งเจ๋งอยู่นะ คือเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยจะใช้อันไหนก่อนนั่นเอง อย่างเช่น เราจะใช้ damage ก็กดแค่ใช้ damage ส่วน lucky หรือว่า เอ็กซ์ พี เนี่ยจะยังไม่โดนใช้นะ ซึ่งถ้าเป็นปกติสำหรับ patch เก่าเนี่ยก็คือถ้ากดตรงเล่น pause เนี่ย หรือว่าเล่นไปเลยเนี่ย มันจะทำการเร่งเวลาทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชม เอ้ยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ได้ได้ได้โอเคเลย โอเค แล้วก็ในส่วนของอันอื่นมีอีกไหมนะ อืม passive ประมาณนี้ เออน่าจะมีประมาณนี้แล้วที่เรารีวิวไปหมดแล้ว โอเค ต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวไปทำการปลดล็อกด่านใหม่กัน หรือว่าด่านในส่วนของเจ็ดบาปนั่นเอง โอเค ไหนดูซิเจ็ดบาปเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ สามร้อย billion นั่นเองนะคะ โอเคปะการปลดล็อกเรียบร้อย ชึบ ดูซิว่าหน้าตาของด่าน เอ้ยะ โอเค เรียบร้อยค่ะ โอ้โห แฟนสุ่มหมดเลยค่ะคุณผู้ชม พระเจ้าช่วย โอเค ในส่วนของโอตัว mythical เนี่ยก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นเมลิโอดัสอย่างแน่นอนเองนะคะ โอ้แฟนสุ่มแล้วอะคุณผู้ชม แต่เราจะสุ่มพร้อมกับแฟนด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองดูซิ เอ่ออันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ที่เราต้องทำการทำ quest ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อหมูอะในเรื่องอะลืมลืมลืมด้วยกาแฟอยู่จำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะคะ โอเค กดรับ quest ตัวนี้กับไอ้เจ้าหมูตัวนี้เนาะ เออเดี๋ยวค่อยมารับ quest ละกัน อ่าไหนดูซิมันมีตัวลับด้วยนะทุกคนในเกม อืม ดูซิเราค้นหาก่อนเผื่อเจอนะคะ ไหนดูซิตัวลับตัวลับตัวลับ อ่ามันอาจจะต้องอยู่ตามซอกนี้แหละคุณผู้ชมถ้าให้ได้หรือไม่ก็อาจจะสิงอยู่ที่ไหนสักแห่ง โอเค เดี๋ยวเราขอลองตามหาดูซิแบบนี้ก็ถือว่าสวยบรรยากาศคือแบบสดใสมากเลยนะ เออ แต่จะต้องอยู่แถวๆนี้แหละคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ตรงไหนหรอก จริงๆ อุ้ย อยู่นู่น โอเค แต่ เราจะไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ ตัวถ้ำอยู่นู่นอะไปอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ย อะ <laughs> อ่า โอเค โอเค อ๋อ ขึ้นตามสัน สันนี่เหรอ สันต้นไม้นะ ชึบ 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 อุ้ย <laughs> โอเค เก็ตแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราน่าจะต้องขึ้นตรงสันต้นไม้ไป นั่นเองนะคะอึ๊บ ค่อยๆขึ้นนั่นเองไม่ต้องรีบเนาะ ชึบ ชึบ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  ชึบชึบโอเค อยู่ตรงนี้ มันจะถึงไหมอะ กดตัว M ชึบ เออ ถึงสักทีนี่ไงตัวลับคุณผู้ชม เลือดจะมีอยู่ที่ สามร้อย billion นั่นเอง อ่า ชื่อว่าซิซิเล่ซิซิซิริวันตัวนี้เลยนั่นเอง จะเป็นตัวรับใหม่นั่นเองเนาะ เออ โอเคนะนั้นเดี๋ยวเราหยิบตัวในส่วนของตัวรับออก อ่า ตัวละครของเรามาตีก่อน ชึบ ตีมาเลย โอเค แป๊บเดียวน่าจะตายนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราทำการตีไอ้เจ้าตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเบเจสมันจะขึ้นหรือเปล่านะ ยังไงตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวลับของแบบนี้อย่างแน่นอนนั่นเองฮะ ค่ะทุกคนมาหลังจากที่ก็เดี๋ยวเราให้ตัวละครเนี่ยทำการโจมตีไอ้เจ้าตัวนี้ไปก็เดี๋ยวเราจะมาดู shop ซิ อ่าสำหรับ shop ก็ game pass จะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง อ่าสกีเวอร์อินุอิอินุยาชะใช่ไหมอินุชื่ออะไรอินุยาชะสักอย่างอะตัวละครมันคุ้นๆ อันนี้น่าจะเป็นตัวจากเรื่องอะไรสักอย่างหน้ากากเหมือนเบอร์เซิร์กเลยอะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ อันนี้จะเป็นคิริโตะนั่นเอง คิริโตะฉบับแต่งหญิงนะคะ โอเค อันนี้สกีเวอร์ตัวนี้คือไม่รู้จักแต่ชุดรู้สึกคุ้นๆมากเลยอะแต่จำไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรเนาะเลเวลร้อยสามสิบ damage แปดสิบสอง M อ่า อันนี้หนึ่งร้อย Robux นั่นเองเนาะ Girl Karate Level ร้อยสามสิบห้า Damage หนึ่งร้อยห้าสิบ M เนาะ สองร้อยห้าสิบ Robux Cat Samurai Inuyasha Level หนึ่งร้อยสี่สิบ Damage สามร้อยสิบ M หกร้อย Robux แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เหมือน Berserk นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า Level หนึ่งร้อยสี่สิบห้า Damage เจ็ดร้อยสิบ M อ่า ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย Robux นั่นเอง ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับช็อปที่ทำการอัปเดตเข้ามานั่นเองคุณผู้ชม โอเคทุกคน มาดูสิ เราจะตายแล้วนะคะ ตัวนี้จะตายเรียบร้อย โอเค ได้ badge เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับในส่วนของอัปเดตของทางเกมอัปเดตครั้งที่ สิบ นั่นเอง มาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มตัวละครด้วยนะคะ โอเค ปิดอันนี้ก่อน เชื่อมเลยดูซิอัปเกรดใหม่ Crazy Star Boost Medium Open Crazy Star Faster ห้าสิบ Crazy Star หรอเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ Open Crazy Star Pirate Star Faster Open ห้าสิบ เค Demon Star เหมือนเราจะต้องทำการเปิดในส่วนของไข่หรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่สิ อันนี้ปกติโอ้ยมันคือเกมน่าจะเป็นในส่วนของอ่าอัปเกรดใหม่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้ Pirate Star Speed เหมือนมันจะบวกในส่วนของการเปิดการเปิดดาวแบบเร็วตาม map เลยนั่นเองนะ เออ โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มด้วยกัน เอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบๆแฮะเดี๋ยวนะ อัปเกรด Star Breakdown อ๋อ โอเค อันนี้เหมือนจะบอกเลยว่าเราทำเก็บไปได้เท่าไหร่แล้วใช่ไหมเนี่ย Monster Star อืม โอเค โอเค Unknown Star มีอยู่สองแสนห้าหมื่นสี่พันเฮ้ย ไปเอามาจากไหนอ่ะ งงมาก เออ ก็ช่างมาเถอะคนผู้ชเอ่อ คือแฟนได้ตัวชายนี่แล้วเหรอเนี่ย พระเจ้า เราทำการสุ่มละกัน แต่ก่อนที่เราจะสุ่มก็ เราอุตส่าห์เก็บในส่วนของไอ้เจ้าดาว อ่า ไอ้เจ้าหกแฉกนี่สีทองนะคุณผู้ชม แล้วคือมันเปิดยังไงวะเนี่ย เปิดไม่เป็นอ่ะ ไอ้เจ้าสีทองมันทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกัน โอเคโทษนะ ลองเปิด เราไม่น่าจะ auto sell เลยใช่ไหม ตรวจสอบก่อน เผื่อ auto sell อีก โอเค มา ลองสุ่มสักไม่กี่ครั้งละกันเนาะ เออ เมอร์ลิน โอ้โห ความเกลือนี่เห็นแล้วเครียดเลยฮะ แล้วเปิด โอเค เปิด Lucky Boost ไปไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงนี้นี่ทำยังไงเนี่ย ไอ้ตรงนี้คือจะทำยังไงคุณผู้ชม อืม นี่มันสุ่มทีละเท่าไหร่อ่ะ มันใช้เงินทีละห้า billion เลยนะ เออโอเค มาแต่เรามีอยู่ตั้ง แปดจุดเจ็ดสาม trillion เลยคุณผู้ชม เราลองสุ่มๆดูเผื่อ อาจจะแบบดวงดีสุ่มได้อะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค เดี๋ยวดูซิตอนนี้ค่ารักเราบวกสี่อยู่นะ บวกสี่เองเหรอ บวกสี่บวกสี่ อืม Give you a boost คือเราจะต้องทำยังไงกับไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ย เหมือนเราใช้แล้วมันเหมือนไม่ติดใช่ไหมนะคุณผู้ชม น่าจะใช่เนาะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนละกัน เออ งั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มเล่นๆดู เผื่ออาจจะแบบสุ่มได้แบบดวงดีป๊าบปุ๊บได้ตัวดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ shiny นะคะ แล้วก็ passive มาด้วย โอ้โห ได้แต่ <laughs> เมอร์ลินกับอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้วนะคะ โอเค โอ้โห ความเกลือนี่มันโคตรจะแบบว่าเกลือจริงๆนะคะคุณผู้ชม อันนั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาประมาณนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชม เออ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยแล้ว ตอนนี้ครบ สี่ร้อย subscribe ที่เรียบร้อยแล้วไปสู่ที่ ห้าร้อย subscribe กันเลยสำหรับช่องใหม่นี้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่อยากจะมาทำการติดตามในส่วนของ ไอ ดี Roblox Profile จะทำการทิ้งลิงก์ Roblox Profile ไว้ที่ใต้คลิปเลย สามารถมากดติดตามกันได้นะทุกคน อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ